ไปที่เขาเขียวกันหน่อย เพราะตอนนี้มันต้องใช้ตาดีๆเลยนะ เพราะคนแห่แหนกันไปดูเจ้าหมูเด้ง
ค่ะ
ฮิปโปแคระครับ โอ้โหคนทะลักเขาเรียกว่าเขาเขียวแทบแตกตอนนี้นะฮะ
คนเยอะมาก ค่ะ
คนเนี่ยไปตั้งแต่เช้าเลยครับ ไปต่อคิวเขาเปิด8 โมงไปตั้งแต่7 โมงเช้าเลย เพราะอยากจะไปดูเจ้าฮิปโปแคระเจ้าหมูเด้งตัวนี้ มันดังไกลระดับโลกแล้วใช่ไหมคุณกุ๊กกุ๊ก
โอ้โหตอนนี้นี่ไปไกลมากกลายเป็นซุปตาตีคู่มากับน้องหมีเนยแล้วล่าสุดทั้ง Times ทั้ง The Guardian ค่ะลงภาพความน่ารักของเจ้าหมูเด้งแล้วนะคะนี่ทางเพจขาหมู and the Gang เขาก็มาเปิดเผยภาพบ้านเราเนี่ยขาหมู and the Gang เอามาลงแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยทั้ง Times ทั้ง The Guardian ลงหมดค่ะบอกว่าเชิญพบกับน้องหมูเด้งฮิปโปไวรัลชื่อดังเขาบอกว่าหมูเด้งเนี่ยเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจเพราะตื่นมาเด้ง เด้งเสร็จรับประทานรับประทานเสร็จนอนนอนเสร็จเด้งเด้งเสร็จกินวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะพี่บ๊อบ
แต่ถ้าใครไปตอนนี้นะครับไม่ต้องห่วงว่าจะไปแล้วไม่เจอ เพราะเขาจะจัดให้ดูเป็นรอบๆรอบละ5
ค่ะ
นาที เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้สัมผัสกันหมดนะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรา
ค่ะ